สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 1-15 สิงหาคมของชาวราศีกรกฎนะครับ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกรกฎทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อนหรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีกรกฎท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไป แต่พอคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะจ๊ะก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักไปได้เลย แต่ถ้าเกิดท่านใดที่มาดูดวงในคลิปนี้แล้วแล้วรู้สึกว่ามันไม่ตรงแล้ว มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าหลุดออกจากกันแล้วเนาะคุณกลายเป็นคนโสดแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีกรกฎว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณเชื่อคำของใครบางคน เชื่อคนคนนี้เชื่อทุกๆอย่าง แล้วสุดท้ายก็คือคำหลอกลวง เจอคำโกหกหลอกลวงนะ แล้วก็ พอมันจบไปคุณเองก็พยายามไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในหลายๆโทนเนี่ยพยายามไปพูดคุยหรือเริ่มต้นใหม่ๆหรือบางท่านบางคนไปสนใจเรื่องการงานการเงินแทนนะครับนะแล้วก็ต่างฝ่ายต่างเงียบไปกับคนคนนั้นนะครับ แล้วก็พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเขากลับมาเห็นค่าคุณซะงั้น มาเสียดายมาเห็นค่าในวันที่คุณเข้มแข็งเต็มที่แล้วนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูช่วงปัจจุบันเนาะช่วงประมาณวันที่31กรกฎาคมเนี่ยวันที่ลงคลิปเป็นยังไงบ้างในช่วงปัจจุบันเหมือนตอนนี้คุณ happy ดีในหลาย ๆ เรื่อง เรื่องการงานการเงิน เรื่องนู้นเรื่องนี้คือไม่ใช่ happy สิจะบอกมีเรื่องที่ต้องทำค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ซึ่งแล้วเขาเองเป็นยังไงเขาเองกลับมาพยายามกลับมาเข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณ บางท่านบางคนเจอที่เขาพยายามมาสื่อสารถึงคุณกดไลค์กดแชร์โพสต์เพลงถึงส่งสติกเกอร์ หรือสื่อสารทางใดทางหนึ่งเพื่อมาถึงคุณเกิดขึ้นนะเรียกร้องความสนใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะทางใดทางหนึ่ง เพื่อเขาจะดูปฏิกิริยาคุณว่าคุณจะเป็นยังไงอยู่ คุณเป็นยังไงบ้างแต่คุณเลือกที่จะนิ่งเงียบ แล้วก็ดูทีท่าอยู่เงียบๆดูว่าเอ๊ะเขาจะมาทำไมเขาจะมาไหมไหน คุณจะมีความสงสัยเกิดขึ้นในใจเอ้า คุณเองก็ดู happy ดีนี่ คุณเองก็น่าจะมีคนอื่นแล้วนี่ทำไมจะมายุ่งกับฉันจะกลับมาทำไมฉันไม่เข้าใจนะครับ คุณมีแต่คำถามเกิดขึ้นในใจ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ เอามาเดี๋ยวดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ คือคุณเองก็ไม่อยากกลับไปหาเขาหรอกเนาะเพราะคุณเองอยากไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีความสุขมากกว่าบางท่านบางคนชาวกรกฎบางท่านบางคนเนี่ย กำลังไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินบางท่านบางคนกำลังพูดคุยกับคนใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับซึ่งคุณรู้สึกว่าเนี้ยเป็นความสุขจริงๆแต่คนนี้คนเก่าๆเนี่ยไม่ใช่ความสุขนะฉันไม่อยากกลับไปหรอก ไม่ต้องมาตามด้วยฉันไม่อยากยุ่งวุ่นวายอะไรกับเธออีกแล้วนะต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดเพราะเธอกลับมาทีไรเนี่ยเอาแต่ปัญหามาให้ฉันทุกทีเลย และเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็ค่อนข้างเสียดายแหละแล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาดีได้อีกครั้งหนึ่งเพราะเขามองแล้วว่าคุณน่ะเป็นความรักที่มั่นคงสำหรับเขา คนคนนี้เป็นสามารถเป็นความรักระยะยาวได้แล้วก็ คุณเองอ่ะ ก็เป็นอะไรเป็นความรักที่มั่นคงเป็นระยะยาวสำหรับเขาได้แล้วเขาเองก็เสียดายไม่อยากให้คุณไปมอบความรักความจริงใจความมั่นคงนี้ให้คนอื่นฉะนั้นเขาเลยค่อนข้างแบบอยากกลับมาพูดคุยอยากกลับมาขอโทษอยากกลับมาทำอะไรอยากให้มันดีขึ้นนี่ไงฉันกลับมาแล้วมาทำให้มันดีครั้งขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาคาดหวังอย่างนั้น เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคต จะเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่1-7 สิงหาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่8-15 สิงหาคมนะ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีกรกฎบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะมาดู1-7 สิงหาคมกันเนาะเป็นยังไงบ้างไอ้ชาวกรกฎ ช่วงนี้ชาวกรกฎช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากสนใจอ่ะไม่อยากวุ่นวายไม่อยากไปสน ไม่อยากสนใจไม่อยากวุ่นวายแล้วก็ไม่อยากให้เขากลับมายุ่งวุ่นวายอะไรคุณด้วยเพราะคุณรู้สึกว่าตอนนี้ต่างคนต่างอยู่แล้วนี่เธอก็มีความสุขแล้วเธอก็ไปทางของเธอสิฉันนี้ก็มีความสุขของฉันเหมือนกันถึงจะไม่เยอะถึงจะไม่มากแต่ฉันก็พอใจตรงจุดที่ฉันยืนแล้วไม่ต้องกลับมาสร้างความเดือดร้อนไม่ต้องกลับมายุ่งวุ่นวายอะไรเพราะฉันไม่อยากเชื่อคำโกหกจากเธออีกแล้ว แต่ช่วงนี้เขาเองจะทำตัวส่วนเขาเองจะทำตัวพยายามสร้างประเด็นสร้างเรื่องให้มีข่าวคราวสื่อสารมาถึงคุณพยายามทำตัวมีความสุขเนาะเพื่อสื่อสารอะไรบางอย่างมาถึงคุณอยู่ แต่ช่วงระหว่างวันที่8ถึง15 สิงหาคมล่ะเป็นยังไงบ้าง8ถึง15 สิงหาคมเนี่ยช่วงนี้เหมือนเขาจะค่อนข้างมีปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเหมือนว่า เขาจะในบางท่านบางคนนะเขาจะมีการมาทักทายพูดคุยกับคุณเกิดขึ้นด้วยแต่นี่คือส่วนน้อยแค่ 30% เองเขาจะมาพูดคุยกับคุณให้รู้เรื่องอันนี้ 30% นะน้อยมากๆแต่อีก 70% เนี่ยเหมือน เขาจะพยายามแสดงตัวตนแล้วเหมือนไม่ได้รับผลตอบรับจากคุณมาเขาจะค่อนข้างผิดหวังไปนะครับ แต่เขาก็ยังไม่ย่อท้อหรอกเขาเองจะพยายามมาตะล่อมจากคนรอบๆข้างจากคนรอบๆตัวคุณ มาพยายามมายุ่งเกี่ยวกับเพื่อนกับคนรู้จักนู่นนี่ท่านคุณเกิดขึ้นหรืออีกกรณีหนึ่งนะ พยายามไปในสถานที่บางอย่างที่คุณกับเขาเคยไปพยายามสร้างประเด็นขึ้นมาเพื่อเรียกร้องความสนใจจากคุณเพื่อดูปฏิกิริยาคุณว่าคุณจะทำยังไงนะครับแต่คุณทำยังไงคุณเลือกที่จะไม่สนใจเพราะคุณคิดว่าในเมื่อฉันเลือกที่จะตัดแล้วฉันก็ตัดเลยฉันไม่อยากกลับไปหรอกฉันอยากไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมากกว่า หรือฉันอยากรักษาความสุขในจุดที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้นะไม่อยากกลับไปหาเขาอีกแล้วนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎไปแค่นี้เนาะชาวราศีกรกฎท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไปใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า